การวางแผนกำลังคน 1 ฝ่ายทรัพยากรมนุษย์จำเป็นต้องพิจารณาผลกระทบด้านแรงงานขององค์กรที่เกิดขึ้นเนื่องจากการเข้าร่วมประชาคมเศรษฐกิจโลกสากล มาตรฐานการทบทวนทรัพยากร ความต้องการด้านทรัพยากรของมนุษย์ และคุณลักษณะสำคัญของตำแหน่งงานที่ขาดกับแผนกลยุทธ์ที่สามารถแข่งขันได้ในประชาคมเศรษฐกิจมาเลเซีย พร้อมทั้งวิเคราะห์งานเพื่อทบทวนหรือคาดคะเนตามสายงานต่างๆ 2. จะทำแผนรองรับการขาดแคลนกำลังคนที่สมรรถนะสอดรับกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือแผนรองรับแรงงานชาติมาเลเซียในสาขาวิชาชีพที่ขาดแคลน 3. การวางมาตรการรองรับเกษียณอายุผู้บริหารระดับต่างๆ หรือบุคคลที่มีคุณภาพ ผู้นำธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมและอาหารกำหนดผู้สืบทอดตำแหน่งของผู้บริหารให้เกษียณอายุ โดยฝ่ายทรัพยากรมนุษย์รวบรวมชื่อบุคลากรที่มีคุณสมบัติความสามารถการสืบทอดตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง และฝ่ายทรัพยากรมนุษย์จะติดตามและประเมินผลความก้าวหน้าของงานเป็นระยะเพื่อพิจารณาคัดเลือกบุคคลที่มีความพร้อมรับตำแหน่งแทนผู้เกษียณอายุ 4. เรื่องรูปแบบการจ้างงานให้เหมาะสมกับภารกิจและภาวะผูกพันกับองค์กรในระยะยาว เช่น พนักงานสัญญาจ้างหรือวิชาการที่ใช้ในการบริการหน่วยงานภายนอก การสรรหาและคัดเลือก รัฐบาลมาเลเซียและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบขึ้นเป็นคณะกรรมการได้กำหนดนโยบายและวางกฎระเบียบในการพิจารณาอนุมัติข้อจ้างงานของแรงงานต่างชาติ จำนวนรายงานและแรงงานต่างชาติที่ได้รับการอนุมัติการจ้างงานยึดถือตามอัตราส่วนและโควตาที่สูงครบวงจรกำหนด แต่นายจ้างจะไม่สามารถจ้างแรงงานต่างชาติเกินกว่าร้อยละ 50 ในตำแหน่งงานเดียวกับได้ภาพตามประกอบ การได้รับการอนุมัติให้จ้างแรงงานต่างชาติมีทั้งหมด 6 ภาคส่วนได้แก่ 1. ภาคการเพาะปลูก 2. ภาคการเกษตร 3. ภาคการอุตสาหกรรม 4. ภาคการก่อสร้าง 5. ภาคบริการ
3. การพัฒนาบุคลากร การสร้างความเชี่ยวชาญในเชิงลึกให้กับกำลังแรงงานมาเลเซีย โดยให้นายจ้างมีส่วนร่วมในการพัฒนาบุคลากรและการเห็นคุณค่าของลูกจ้าง กลยุทธ์การจัดการบริหารกำลังพลแต่ละภาคธุรกิจ โครงสร้างการสร้างสมรรถนะในแต่ละภาคธุรกิจ One Stop การฝึกอบรมให้คำแนะนำสนับสนุนกำลังแรงงาน ให้ทุกคนรับทราบข้อมูลนักศึกษาและอาชีพผ่านระบบการศึกษาฝึกอบรมและแนวอาชีพ ในการศึกษาอบรมแนะนำสายอาชีพผ่านระบบออนไลน์ ศูนย์วิจัย Lifelong Learning เพิ่มความเป็นมืออาชีพระดับสูง ผู้สอนในด้านการศึกษาฝึกอบรมและแนวอาชีพ การพัฒนา CET ในการจัดสร้างโอกาสการเรียนรู้หลากหลายอย่างมีคุณภาพ การเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยี InLab สำหรับการสร้างงานนวัตกรรมใน CET เพิ่มโครงสร้างการเรียนรู้ในสถานที่ทำงาน
การประเมินผลการปฏิบัติงาน การประเมินผลการปฏิบัติงานใช้การประเมินแบบนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และแบบใช้โรงเรียนทั้งระบบ มีแนวปฏิบัติที่เป็นมาตรฐานของประเทศและมีการทำงานแบบมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างจริงจัง 1. ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ ในการทำงานอย่างเคร่งครัดและเชื่อฟังนายจ้าง 2. พยายามปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน และนายจ้าง 3. รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะและอย่าเครียดกับการทำงาน
การบริหารค่าตอบแทน สวัสดิการแรงงานของประเทศมาเลเซีย ประเทศมาเลเซียเป็นประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประกอบไปด้วยพื้นที่สองส่วนโดยมีทะเลจีนใต้กั้นส่วนแรกคือ มาเลเซียตะวันออกอยู่ทางใต้ของคาบสมุทรมาลายูและคาบสมุทรอินโดจีน มีพรมแดนติดกับประเทศไทย ทางรัฐกลันตัน เปปะลิส และเกดะห์ และติดกับประเทศสิงคโปร์ทางรัฐยะโฮร์ ส่วนที่สองคือ มาเลเซียตะวันออกอยู่ทางเหนือของเกาะบอร์เนียว มีพรมแดนติดกับประเทศอินโดนีเซีย ทุกส่วนของประเทศมาเลเซีย ภาษาที่ใช้ได้แก่ ภาษามาเลย์ และภาษาอังกฤษ นอกจากนั้นประชากรของประเทศบางส่วนยังใช้ภาษาจีนและทมิฬในการสื่อสาร ระหว่างกันด้วย ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศมาเลเซียร้อยละ 60.4 นับถือศาสนาอิสลาม ร้อยละ 19.2 นับถือศาสนาพุทธ ร้อยละ 17.6 นับถือศาสนาคริสต์ และร้อยละ 6.3 นับถือศาสนาฮินดู มาเลเซียใช้เงินสกุลริงกิตมาเลเซีย ประมาณ 3.2 ริงกิตเท่ากับ 1 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1 ริงกิตเท่ากับ 10 บาท ระบบการปกครองของประเทศมาเลเซียคือ สหพันธ์ราชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มาเลเซียแบ่งเขตปกครองออกเป็น 13 รัฐ และ 3 รัฐ และ 3 ดินแดนสหพันธ์ เป็นดินแดนที่รัฐบาลปกครองเขตปกครองต่างๆ ซึ่งมีเมืองหลวงของตนเอง สำหรับด้านการเมืองในปัจจุบัน พรรคการเมืองอัมโน เป็นพรรครัฐบาลที่มีแนวนโยบายบริหารประเทศเน้นชาตินิยมแต่ไม่รุนแรง สนับสนุนชาวมาเลเซียมีสิทธิในการเข้าไปมีส่วนร่วมในนโยบายการบริหารและพัฒนาประเทศได้ในด้านต่างๆ ในด้านเศรษฐกิจนั้นมาเลเซียเป็นประเทศที่แหล่งผลิตยางพาราที่สำคัญของโลก และข้าวเจ้าซึ่งปลูกมาบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำทั้งสองด้าน นอกจากนั้นมาเลเซียยังส่งแร่ดีบุกเป็นอันดับหนึ่งของโลก อีกทั้งยังมีแร่เหล็ก น้ำมัน และแก๊สธรรมชาติมากมาย
กฎหมายแรงงานและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ระบบกฎหมายของมาเลเซียมีฐานมาจากกฎหมายคอมมอนลอว์ของอังกฤษ เพราะเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษเมื่อปี ค.ศ. 2800 ถึง 1960 กระนั้นมาเลเซียมีรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรเป็นกฎหมายสูงสุด มาเลเซียมีระบบกฎหมายที่แยกระหว่างกฎหมายของสหพันธ์ซึ่งออกโดยรัฐสภามาเลเซียและใช้บังคับทั่วประเทศกับกฎหมายของรัฐซึ่งออกโดยรัฐสภาแต่ละรัฐและใช้บังคับเฉพาะกรณี นอกจากรัฐธรรมนูญยังกำหนดให้มีระบบกฎหมายเพราะความนิยมได้แก่กฎหมายของฆราวาสกับกฎหมายศาสนาของอิสลาม ซึ่งกฎหมายทั้งสองระบบนี้ก่อให้เกิดความยุ่งยากซับซ้อนและความไม่แน่นอนอยู่เสมอ
วัฒนธรรมการทำงานของมาเลเซีย 1. การแต่งกายของต่างชาติในการติดต่อธุรกิจกับชาวมาเลเซียนะครับ 1. ผู้ชายควรแต่งกายด้วยชุดสุภาพแบบสากลสวมกางเกงขายาวเสื้อเชิ้ตและผูกเนคไทนะครับ ผู้หญิงควรหลีกเลี่ยงการสวมกางเกงที่ไม่สุภาพนะครับ 2. การสนทนาครับ เมื่อมีคำถามระหว่างการสนทนานะครับ ไม่ควรตอบคำถามทันที แต่ควรเว้นช่วงระยะหนึ่งก่อน เพื่อแสดงถึงการพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตอบคำถามนะครับ 3. ข้อพึงระวังนะครับ การยืนล้วงกระเป๋าระหว่างการสนทนากับชาวมาเลเซียนะครับ ถือเป็นการกระทำที่ไม่สุภาพอย่างยิ่งนะครับ ชาวมาเลเซียถือว่าเท้าเป็นสิ่งที่ไม่สะอาด จึงไม่ควรใช้เท้าชี้หรือเขี่ยสิ่งของใดๆ และไม่ควรนั่งไขว่ห้าง และเพราะจะทำให้เท้าชี้ไปทางผู้อื่นนะครับขอบคุณครับ